สวัสดีค่ะทุกๆคน เมนูวันนี้หมูทอดน้ำปลานะคะ เมนูนี้ทำง่ายมาก
นะมันไม่เหนียว
มีวัตถุดิบแค่สามอย่างก็คือ
ใส่เป็นเส้นๆอย่างนี้
หนึ่ง หมูค่ะ สอง
ใส่เข้าไปในนั้นเลยนะคะ
น้ำปลาและ สาม น้ำตาลทรายค่ะ เราใช้หมูส่วนสันคอนะคะ เอามาล้างให้สะอาดและหั่นเป็นเส้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาหมักกันนะคะ มีเครื่องปรุงแค่สองอย่างก็คือน้ำปลาและน้ำตาล หมู หนึ่งกิโลกรัมเราใช้น้ำปลาประมาณ ห้าถึงหก ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทราย สอง ช้อนโต๊ะ หมักขยำให้เข้ากัน แล้วก็แรปเก็บใส่ตู้เย็นไว้อย่างน้อย สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ วันนี้เราหมักไว้ตอนเช้า เที่ยงๆเราก็เอามาทอดทานได้แล้วค่ะ การทอดเราจะใช้ไฟแรงนะคะ เพื่อให้หมูมีความกรอบข้างนอก ข้างในยังนุ่มอยู่ ไม่แห้งแข็งกระด้างนะคะ ทอดหมูให้สีสวยงาม แล้วหอมกลิ่นน้ำปลามากๆค่ะ มาแล้ว ใครไปลองทำ ระวังจกข้าวเหนียวหมดกระติบไม่รู้ตัวนะคะ ชมแล้วถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ